À nhớ rong nè,แต่是nó cũng cho bé lò sai bé cho tu lùm mông chờ bó nè. À lúc chả nó nhớ cho lúc giò xì là đang Viêng Kèn Chiang Lai Thái Tế nè nhở, lúc chả nó nè, lúc chả nó này cũng à chỉ chữ à lử hải ninh là gì họ ninh từ nó nhở, cho chả luôn nó lên từ tuần giờ là tàu nè. Àแต่是nó khu nó cũng do à à phi lệnh thía cho kilo plau nè, cho do bát đáo tụi nó nè, mỗi tụi cho họ tụi mong thía là chỉ chùa lần giờ họ bát đa tỏi mà do mong phi lệnh nè, à sùn sùn là nè. Ờ khu nó nè, giờ linh tiền giờ yên chỉ linh tiền một tò chính thị ý thế nè, vì thếแต่是nó chúa plauทีมสุดท้าย khu nó giờ khu à เปิดสนามฮอนนนะgiờ linh tiền yên chỉ một tò chính thị ý thế nè. À tao phi lệnh tao cũng trong gọi đi tao ý nè, tao ý vấn đề nè, nằm ý vấn đề đó. Sẽ sẽ tao đợi tao nó họ cái khải lý cha nè,แต่是嘛熟悉，แต่是nó mà nhiều khó bí chứ mà chỉ tao bao thì有种lý cha nè, bé sai đến để một sẽ dùng cha nè. À phi lệnh cũng tao à ít tem gì thế ua ó nè. 我他只我古摸啊多说呢，vì thế你摸说铁说哎，红高短能着这家，你摸ปัญหาเราช่อง YouTube นะยอเจ้ากูเที่ยวเลย摸多说呢，那啥啥家呢？啊，ตัวจง个thế nè, à phi lệnhกูเตาเป้thế nè, à phi lệnhกูเตาอ่าแปดแต้มนะอ่าแต่ฉันกูนำแปดแต้มอ่ากูใหญ่แปดแต้มสำคัญเกิดthế nè, à chính chínhเกิดthế nè. À tăng kia nè, àกูบล็อกเตาแต่ชิมานี่จีจงนะแต่ชิเนาะทอจอนะกูเตาอีนะยออ่าที่นั่นเขาเป่าเสิร์ฟนะอีลิงเสิร์ฟแปรู้เจแต่ชิเนาะฟีลิงเขาเสิร์ฟวันเดนะเออเสิร์ฟเสิร์ฟจีนะอ่าบล็อกเตาจงนะโอ้รู้เนาะแกยูเกิดได้เนาะอ่าแต่ยาลออ๋อตัวกูอ่าอ่าบล็อกเตาแต่ชิมาเต่านะกูบล็อกเตาจงเกิดได้แต่ชิมาเต่าเลยเมล่ะเจฟีลิงเตาคะแนนนะฟีลิงเตาอย่าเปล่าเตาอีนะอ่าเปิดเตาจงเกิดที่อ๋อโอ้รู้นอมบล็อกเตาอ่ากรรมการเดียเจ้าเตะชูเนาะอ่าเจ้าเตะเจจีจงเนาะชูเนาะอืมอืมเจ้าเจ้าเตะแต่ชิเนาะอ่าอย่าอ่าอ่ากิโลเปล่าเตาอ่าอีแต้มสีว่าอ๋อนะอ๋อตะเปล่าอ่ะว้าเออฉันจะเตาเข้าที่เข้าทางจึงปอจะเตา好数呃เสียเสียนะฟิลิงกูเตาอ่าจีนะจีเตาอ๋อเหรอ อ๋อเสียอลูติดต่อเลยอลูติดต่อเนาะอลูเนาะกูว่าเจ้าอ่าฟิลิงคะแนนเจเหลินเต้าthế nè à sẽ lúc nào sẽ bùa khăm nè à kilo plauกูđã có sửa đua à à nó cũng bạc khongกับข้ามcho nè vì ta xỉaอลูเลยอ่าอ่าฟิลิงกูอ่าตัวเสียthế nè à lúc nào cũng gì gì nọ cơ để chi àกูตัวเสียเลยอ่าว่าเจ้าอ่ากิโลเปล่าหนึ่งกูเตาแต้มgì thế อ่ากิโลเปล่ากูเตาแป๊แป๊ต่อเจ้านะอ่าแป๊ต่อเจ้าแต่คะแนนgìเลยอ่าฟิลิงเสิร์ฟนะอ่าเปิดตัวรงเท่นะอ๋อตัวรงเห็นนะรู้เนาะอ่าตีเน็ตเกิดแต่ชีตัวยาผู้เสาตัวเท่นะตัวรงเกิดเท่อ่าตัวคะแนนสีเท่เปล่าตัวเจ้านะอ๋อป้าเด้อตัวตัวน่ะกูใหญ่ตัวขัดตัวแต่ไม่จะมองว่านี่ตัวเตารงเกิดเลยเท่นะอ่าเจลูกเดลูเจเรานี่สามารถมั่วเป็นสื่อตัวเตารงเกิดได้หมดเจ๋งนะอ่าใช้ลูกน้องใช้หนึ่งตัวลงจากนะอ่าลุงเกาหลีตัวต่อเป็นลูกน้องก็โคจตาชัวทีลูกใจนอนนี่นอแห่งนะแต่ชินอเป๋รู้จอนะเนี่ยเป๋ขอเชิญจะป้อนนอนนอแห่งนะอ่าในใช้ลุงนอแต่ชิมานอแต่เทียนะอ่าชาตัวเปล่านะอ้าวเสิร์ฟจีจงเทียแล้วอ่าเสิร์ฟจีจงเจอ่ากิโลเปล่ากูเตาคะแนนเทียนะอ่าอ่าอย่าชี้ต่อชานะแต่ชินะอ่าคะแนนอย่าชี้ต่อชานะอ่ากิโลเปล่าเสิร์ฟนะอ่าหยอดนะอันนั้นกูหยอดลงก็ได้อ่าโอ้เราเลยเสียจังหวะเลยเตาตัวนั่นนะป้าต่ออ่านั่นกูอ่าเรียบร้อยโอ้ตัวตัวจงเห็นนะนู่นน่ะกูเต่นะบล็อกเต่าเต่นะอืมอ่ากิโลเปล่าอ่ากูต่อคะแนนเท่นะยอว่าเจ้าต่อชานะอ่ากิโลเปล่ากูเสิร์ฟจีเท่อ่าเปิดเตาเลยอ่าลูกน่ะตัวอ่าลูกน่ะตัวแต่ชีจงก็ลิมบล็อกติดชูอ่าตัวเตาอ่าจงได้แต่ชีมาห้ามบล็อกเตาชูอ่า我知道啊กิโลเปล่ากูเตาคะแนนสินะอ่ากิโลเปล่ากูลอนยาจัวเท่ชาเตาชานะอ่าเสริมสิเท่หยอดอ่าลูกน่ะเสิร์ฟเตาจงเห็นนะหยอดเตาจงเห็นนะอ่าลูกน่ะอ่ากูว่าเจ้าอ่าฟิลิงกูป้องแต้มสิเท่ว่าเจ้าเลยเตาคะแนนสินะต่อกิโลเปล่านะว่าเจ้ายอหยี่เตาชาเลยอ่าฟิลิงเสริมสิเป่าเจ้าฟิลิงเสริมนะลูกน่ะอ่าลูกน่ะตัวเตาอ่ากรรมการเดียจงนะย่ออ่าnhớเขานอนมาจีเตาจีปอดซอเส้นต่อนะย่อจีปอดซอก้าต่อใช้ยงจาแต่ใช่ไหมกรรมการเดียจงนะว่าเจ้า กิโลเปล่ากูต่อคะแนนสีอ่าจั่วต่อเสียนะอ่ะอ่าลูน่ะหยอดนะอ่ะอ่าอ่ากรรมการเดียเต่านะเอ่อจิเจ้าเอ่อพาฟิเลงตอนนะเดี๋ยวเต่าเดี๋ยวฟิเลงต่อคะแนนนะฟิเลงเต่าจะหยีต่อจั่วนะคะแนนเจอหรออ่าเสริมมูลส่วนสิอ้าวnóเปิดเตาจงนะเอาnóแก้ไขอ่ากูใจเตาthếแก้ไขเตาใจเตาthế อ่ากรรมการกูเดี๋ยวรุ่นnó rong thế nàyอ่ะอ่ารุ่นnóตัวอ่าnhớเป็นnó mà chỉ bỏ thế rồiแต่ชีกรรมการเดี๋ยวrongนะอ่าว่าเจ้าอ่าฟิเลงกูเตาคะแนนสีอ่าเจ้าเราจั่วว่าจั่วจั่วนะแต่ชีเนาะคะแนนยอจั่วจั่วนะอ่าป้ากิโลเปล่าเสริมนะอ่าเปิดเตาอ่าตั้งเตาอ่าตัวเตานะอ่ากรรมการเดียรองนะลูกเนาะอ่าจงเลยกรรมการต่อค่ายเดียเต่าชูเนาะอ่าอดเจ้ากิโลเปล่าต่อคะแนนนะอ่ายอเก่าต่อจั่วนะอ่ากิโลเปล่ากูดักเสริมสิอ่าเสริมจงเท่นะเปิดเตาอ่าลูกเนาะอ่าเปิดเตาแต่ชิมาแก้ไขจิเตาอ่าพัดต่อนำบล็อกเตาใช่ไหมพัดกิโลเปล่าบล็อกเตาใช่ไหมอ่ะอ่ากิโลเปล่ากูเตาคะแนนนะเก่าอีต่อจั่วนะอ่ากิโลเปล่ากูดักเสริมสิอ่าเสริมจงนะลูกเนาะอ่าเปิดจีไลนะอ่ะแค่จีไลอ่าจะแค่ไขจีไลนะเดี๋ยวเจ้ากิโลเปล่ากูดักต่อคะแนนสินะอ่าเก่าอ้อต่อจั่วนะอ่าฟีลลิ่งเสริมนะอ่าตัวจงอ่ากรรมการเห็นเตียรุ่นนอเต่าเนาะ <laughs> หมดตัวเชียร์จอแล้วนะเต่านะรุ่นนออ่าฟีลลิ่งกูต่อคะแนนนะอ่าคะแนนกูยอเจ้าละว่าเก่าต่อเก่าอ้อนะอ่าฟีลลิ่งจะก็เสริมสิจ้ะอ่ารุ่นนอตัวจงเกินนะอ่าแต่ชิมาอ่าบล็อกเต่านะให้เดียบล็อกเต่านะอ่านั่นบล็อกจงนะอย่างรุ่นนอจิเจ้าเตนะให้เดียเจ้าขอจอนะรุ่นนอกรรมการให้ลินดานะเจ้าเจ้าฟีลลิ่งกูเต่าคะแนนสีเท่ยออ่าเก่าอีต่อเก่าอ้อนะเจ้ารอติตีเท่นะอ่าฟีลลิ่งเสริมสีเท่อ่ารุ่นนอตัวจงนะรุ่นนออ่าแต่ชิมบล็อกเอ่อบล็อกเต่าได้ชิมมาบล็อกเต่าเลยนั่นบล็อกเต่าเลยอ่าโอเจ้ากิโลเปล่ากูเต่าคะแนนนะอ่าคะแนนกูยออ่าเก่าเป๊ต่อเก่าอีนะอ่าเปาเราว่ากิโลเปล่าเสืออ่ารุ่นนอเสือจงนะเปิดจีไล <laughs> เปิดจีไลนะโอเจ้ากิโลเปล่ากูเต่าคะแนนสีเท่านั้นอ่ะอ่าคะแนนยอเจว่าเก่าเปล่าต่อเก่าอีแล้วนะอ่าเสือยอมสิอ่ารุ่นนอหมูจอเกี่ยวเปล่านะอย่างก็ออนไลน์กูเอ่ออ่า งงงนะอ่ะเอ่อกูchỉ bảo để sao cái lá của lá này chỉ chỉ lá này thì à ô trâu kilo plau của tao ít khả năng đỡ đỡ gì mà chỉ tao khử hành này à sợ thế này à khả năngแต่nó cũng do à dê mua trâu cầu chi to cầu ý nè à đó cái sự dọn gì thế àแต่是à chúng ta ô lúc nào họ chia đầu thế chia đầu thìว่าว่าtrâu ใส่tao lúc bó này lúc bó họ blend tàu thế à ô trâu phi lệnh cú tao khả năng giờ cậu ó tao cậu chi nè chào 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 lò thế này à phi lệnh họ cho cái sườn gìอ๋อlúc nào để cơ thì tôi tôi trong cơ thì màใส่tao trong thế này à đó cái sân back là thì à đó cái tuần gì thế à lúc nào chỉ chùa nè lúc nào à lúc nào tôi tao trong hình nè ó lúc gì mà thế thì thế tao khả năng nè cứ cái thế ó à khả năng của kilo plau cũng chơi là cậu trâu tao có nè của lọt đê thế nè à phi lệnh của sườn gì thế à nó sẽ bởi trong àแต่是แก้ไขtao thế àกูรับtao thếแต่是mà phá taoกูรับtao thế à ở lúc nàoกูว่าtao àไปไปหล่อthế nè chỉ chỉ tao tua à lúc nào tua nè àกรรมการกูจะเต่thế lúc nào à tua tao trong thế thì mà họ thì tờ àพอดีกูว่าไพ่ของnó thì họ chỉ bỏ cho cho cá này nhở nhưng bỏ mà theo cái bao thì trong cha thì chỉ thì tờ nè thì ô tô kilo plauกูtao khả năng thế nhở à phi linhกูจะกัดเสือส่วนgì thế ở nóเปิดtrong nèอ๋อเปิดtrong chỉ tăng là tao chỉ trong nhở thì à từ tua nàyกูchỉ bỏ cá tua này nhở nàyกูà nàyกูเรียกกรรมการเนี่ยนี่กูchỉ cá tua thế thìกูเสียเลยthế thì ô tô phi linhกูจะกัดtao khả năng gì nè nhở chỉ ô tô có bé tao có xa nè phi linhกูtrời là tao khả năng nhà có bé tao có xa nè à nó sợ giò nè àเปิดtao thế à lúc nàoกูตัวtao rong hay nè àแต่是 block tao thếแต่是mà họ block tao bóng là cho phá tao phá đỡ tao phá đỡ tao thế bóng là cho phá đỡ tao thế à à lúc nào sân back một chỉnh thế nè ô cho à tôi cả tua tao này chạy xí lại này nhở àกูเสียthế chỉ ô tô kilo plauกูtao khả năng chuẩn gì thế nè à khả năngกูdo cầu gì tao có plau nè à à lúc nào กรรมการจะเสิร์ฟเต่านะlúc nàoจะเต่านะอ่าแต่จะฟิลิงกูเตาคะแนนสีthế nhở à phi linhกูเสิร์ฟส่วนสีthế cầu chí tao cầu gì nè Ô lúc nào tua rong hành nè, lúc nào dễ nét cơ thì cũng giá tàu cái tàu mù tua tàu rong thế nè. Thì ô cho kilo plau của tàu khán này nè, cầu chua tàu cầu chi nè, chế mù lợi đế cờ thế nè, plau lú điểm. À lúc nào block thì tàu rong nè, กรรมการเตียนบล็อกเตาบล็อกเตาเทจงเทนะป้องเคียนเอ่อเฮาสนามนั่นนะป้องเตาขอเชิญป้องเตาอ่าฟีเลงจากเสริมสีนะอ่าคะแนนยออ่าเจลโอเก่าเจ้าต่อเก่าจั่วนะอ่าเปิดเตาจงเทอ่าตัวมูอ๋ออ่าฟีเลงกูอ่าใจมเร่งตายเลยเทนะเจว่าเจ้าปลากิโลเปล่ากูเตาคะแนนเทนะอ่ากิโลเปล่าคะแนนกูอ่าเจลอัวหนึ่งเก้าต่อเก้าเจ้านะหนึ่งเก้าต่อเก้าเจ้านะเจลขึ้นแท่นรอนะอย่ายิงเต็มเนาะเจยิงรอเซตนอนนะอ่าป้าต่อกูเปิดเตาเถอะอ๋อลูกนอตั้งชิงเอ่อตั้งรอนข้ามชั้นต่อนอนะอ๋อลูกนอปาดเตาจงนะแก้ไขเตาจงเถอะอ่าฟิเลนกูใจจีเตาเถอะอย่างเจว่าเจ้าเซตอีนะเจว่าเจ้ากิโลเปล่าเย่งนะอ่าเป๊มาใช้ส่วนสีเซตที่อ๋อใช้อ่าฟิเลนว่าแก้ไขลิจานะอ่าเซตอีนะเจกิโลเปล่าเย่งนะเป๊มาใช้เซตอ๋อ